สวัสดีค่ะ เอ่อ พบกับ นานๆจะได้พบกับครูหรือพบกับแม่เล็กนะลูกนะ ก็โครงการที่แม่ทำมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ อี พี ก็ต้องขอเล่าให้ลูกฟังก่อนว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการอบรมนาฏศิลป์ สื่อไทยวิถีใหม่ เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวัฒนธรรม เราได้รับมาจริงๆเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์รับความเป็นศิลปินแห่งชาติมันดีตรงเนี้ยว่าทำยังไงเนี่ยเราจะมีประโยชน์ โดยกรมส่งเสริมเนี่ยเขาตั้งกองทุนไว้เลย ศิลปินคนไหนจะไปขอก็ได้ เขาตอนเมื่อก่อนนี้ตอนแรกๆที่แม่ไปขอเนี่ยมีมาก แต่ตอนนี้ศิลปินท่านเริ่มเปิด ท่านก็จะออกสู่ ออกสู่เยาวชนทุกครั้งเนี่ย แม่จะไม่ทำแบบนี้ เพราะ ใจเนี่ยชอบไปเจอกับ แถบที่เขาอยู่ลำบากทุรกันดารเขาไม่เคยเห็นโขนเลย เขาไม่เคยเห็นอะไรเลยนาฏศิลป์คือยังไง และยิ่งสอนชาวเขาเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ชื่นใจมาก ก็อยากให้โครงการนี้อยู่ต่อไปในช่วงชีวิตของแม่ อยากให้ศิลปินแห่งชาติคนอื่นเนี่ยนาฏศิลป์เนี่ยก็รับรับกันไปช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกันเพื่อนาฏศิลป์ไทยเราเนี่ยจะได้กว้าง ใครๆจะได้รู้จักว่านส วนส ใครๆก็จะได้วิ่งมาเข้าของเรา หรือที่อื่นก็ได้ ถ้าตัวเองอยากจะไปอยู่ยังไงก็ได้ แต่นาฏศิลป์ต้องเป็นหลัก ทีนี้ทำไงกับความที่เรามีอายุแล้ว เราก็ต้องตั้งเรื่องนี้ขึ้นมา จะนั่งนอนอยู่กับบ้านเหรอเปลือง เปลืองเปล่าแม่เป็นคนคิด เด็กๆได้มาบอกกับแม่ว่า แม่เก่งจังเลยคิดได้ยังไงอ่ะ แม่ถามคิดอะไร อ้าว ออกสื่อเลยไง แม่ทำขึ้นมาได้ไหม อ้าว ฉันก็มีคำว่า new อะไรนะ normal
No.
อ่า เห็นไหม ฉันก็จะมีคำว่า ฉันโฮมสเตย์จริง แต่ฉันโฮมสเตย์แบบ มีความรู้สึกว่าเรามีความสุข จริงๆอ่ะในหัวเนี่ยเบื่อจัง เบื่อจังเลย นั่งแล้ว ยืนหุงข้าว โอ้ วันนี้กินอะไร ลูกชายจะถามกินอะไร กินปลาทูดีกว่า ไม่อยากกิน ความจริงอยากกินปลาทูตัวละสี่สิบ มาถึงมาบอก อุ่นก่อน อุ่นทำไมอ่ะ ไม่ได้โควิด เขาก็ประกาศกัน เอ้เราก็คิดว่าถ้าเราทุกข์อยู่อย่างเงี้ย เราลุกขึ้นมาทำดีกว่า ก็เลยเกิดโครงการนี้ว่าไปถามผู้ใหญ่ว่า มันเกิดมีโควิดก็บอกคืนเงินทุนดีกว่า ท่านผอ.ก็บอกผมไม่ให้คืนเพราะแม่เป็นคนเดียว ที่เปิดโลกทัศน์ สอนทางออนไลน์ได้ ความภูมิใจก็เลยรับเอาไว้ แต่กว่าจะเสร็จโครงการนี้ต้องขอบคุณลูกมากลูกๆหลายคนโดยเฉพาะ ท่านผอ.ที่นี่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา อนุญาต ให้ใช้สถานที่ ทุกอย่างอุปกรณ์ใช้หมด คนที่ดูจัดการทั้งหมดคือกำนันเต้ และหนูจะรู้ว่าเขาคือใคร แล้วก็ยังมีอาจารย์ไพฑูรย์ยังมีลูกๆสาขาต่างๆมาถึงจะปิดหน้าปิดตามาแต่เราก็รู้ว่าเขาคนนั้นคือใครก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะและตอนนี้เราก็จะเริ่ม อี พี ที่หนึ่ง เดี๋ยวก็จะต้องเชิญอาจารย์ไพฑูรย์มาคือแม่ไม่อยากโม้อยู่คนเดียวไงโม้อยู่คนเดียวเหมือนสติแตกแต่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 พูดไปพูดมาก็จะเชิญพวกครูๆเนี่ยมานั่งคุยด้วยเชิญเลยค่ะอาจารย์ไพฑูรย์ขา ครูย้อยขาเชิญเลยค่ะ
อ๋อ ดี
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเชิญเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้ครับคุณครูไพฑูรย์ครับ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติของผมนะครับ <laughs> ว่าได้มีโอกาสมานั่งร่วมเสวนาหรืออบรม สัมมนาทางวิชาการทางปฏิบัติ คือคุยกันเป็นกันเองกับเอ่อ อาจารย์รัจนาพวงประยงค์หรือแม่เล็กของเราครับก็ได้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 เขาเรียกอะไรอ่ะได้บอกว่าเออเธอ มาช่วยงานนี้หน่อย ผมก็ว่าโอ้โหแม่ มาให้ช่วยผมทำอะไรอ่ะผมทำอะไรไม่ค่อยจะถนัดอะไรเท่าไหร่นะครับ
เป็นครูรุ่นใหม่ไง
ครับครับครับ
ก็จะได้มีมุมมองหลายๆแบบเวลาเราจะเสนอสินค้านะคะ
ครับ เพราะบางที ครับ เพราะบางทีเป็นการออกสื่อออกอะไรเนี่ยมันก็มันก็มันก็แบบว่าอึดอัดเหมือนกันเพราะว่ามี เอ่อรุ่นพี่ๆหรืออะไรที่เคยทำหน้าที่นี้หน้าที่ของพวกพิธีกรหรืออะไรเงี้ยฮะก็คือว่ายังไงก็คือผมน้องใหม่คือขอฝากตัวด้วยนะครับถ้าเผื่อผิดพลาดประการใดคือขอขอประทานอภัยด้วยนะครับครับเชิญอาจารย์ไพฑูรย์ครับ
ครับ เอ่อสำหรับผมเองก็ รู้สึกภูมิใจและก็ยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมโครงการกับที่ คุณแม่เล็กของพวกเรานะหรือของผมเนี่ยผมเหมือนเหมือนแม่ครูคนหนึ่งอ่าบางทีในได้ก็เรียกพี่ก็พี่เล็กบ้างนะแต่ในนี้ขอว่าใช้ญาติว่าใช้คำว่าครูนะครับซึ่งปกติผมเองก็
ขอบคุณค่ะ ค่ะ จ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มีมีโอกาสได้ได้ใกล้ชิดกับ คุณครูรัตนา อยู่บ้างแต่ส่วนมากเป็นการแสดง
อ๋อครับ
แล้วก็นอกจากแสดงก็ได้เห็น ได้เห็น เอ่อจากลูกศิษย์ลูกหานักศึกษา
ครับ
ที่ในช่วงหลังที่เห็นว่าท่านได้ไปเมตตาถ่ายทอดวิชา เห็นไปหลายสถาบัน
ครับ
เด็กเช่นเด็กมาสอบโซโล่สอบอะไรต่างๆที่ได้เห็น
ครับ ครับ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้เห็นเด็กที่ท่านท่านท่านถ่ายทอด แต่ละคนที่ปรากฏเวลา บนเวทีที่สอบโซโล่นะที่ซึ่งเป็นหลักสูตรของนักศึกษา ผลงานออกมามันเป็นที่ประทับใจที่ผมขออนุญาตที่กล่าวกล่าวนำนะว่าได้เห็นจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ได้เห็นผลงานท่านในเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์ในที่นี้คือท่านมีวิสัยทัศน์ที่ กว้างโดยเฉพาะในด้านศิลป์ไทยเนี่ยท่านนั้น เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วว่าท่านในเรื่องความสามารถนะในด้านการแสดงของท่านเนี่ยนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมผมชอบคือเห็น วิสัยทัศน์ในการ
อ๋อ
คิดออกแบบรายการหรือการนำเสนอ หรือ เหมือนกับท่านเมื่อกี้เห็นท่านพูดว่าอะไรนะไอ้ไอ้ normal นะนะ
อ่า
New Normal
นี่เนาะมันเข้าเหมือนกับ
New Normal คือเรื่องใหม่ๆครับเอ
ถึง วัยขนาดนี้แล้วท่านยัง
มันต้องทำ
อใช่
สามารถเขาก็
ลูก
ครับครับ
มันต้องทำค่ะ
จึงถึงได้รู้สึกยินดีที่แล้วก็ส่วนมากท่านจะมีเกร็ดเกร็ดความรู้ต่างๆจากประสบการณ์ของท่าน
ครับ ครับ ครับ
เกร็ดความรู้ที่เราไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ใช่ครับอาจารย์ครับ
อยู่ในในในของท่านอ่ะแล้วท่านก็ท่านไม่ได้เก็บไว้แค่ท่านก็ผมเห็นเที่ยวถ่ายทอดขยายให้ผู้ที่
ครับ ครับ
สนใจและโดยเฉพาะนักศึกษา
ใช่
ผมเองก็ได้รับความรู้จากท่านด้วยก็วันนี้รู้สึกยินดีครับขอบพระคุณมากที่
ครับ
คือ
ให้โอกาส
คือตัวพี่นะ
ครับครับ
เอ่อ ก็ไม่อยากได้ใช้คำว่าครูกับอาจารย์ไพฑูรย์ พี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราต้องให้เด็กมันฉุดเราขึ้นไปเนี่ย เรามีความรู้สึก เอ๊ะ ความเป็นครูนี่ศักดิ์ศรีหายไปไหน เพราะเราไม่ได้นอนเจ็บ เรายังรู้ เรายังอะไร ถ้าเราจับมือเขาแล้วจูงกันไป เด็กก็รู้ว่าผู้ใหญ่เดินนำหน้า นี่ไงเราก็บอก อ่ะ ฉันเดินนำหน้าแกหมากัดไหมล่ะ เราก็จะได้ให้เขารู้สุภาษิตไทยอะไร มือมันจะเป็นไม่รู้นะสำหรับพี่เนี่ย พี่จะเป็นคนนี้ แต่ถ้าวันไหนที่ไม่สบายลูกเนี่ยเขาก็จะบอกแม่ไหวไหม มา ไม่ว่าจะเป็นลูกเราหรือลูกศิษย์แม่ไหวไหม ไหว แต่จริงๆจะไม่สู้อะลูก แต่อยากจะมีเสียงกักอะไรมานะ ใจมันฮึกเหิม เอ๊ะ พอพูดอย่างนี้ ไม่ไม่ถูก ไม่ใช่ เนี่ย มันจะเป็นอุปนิสัยที่จริงๆแล้วมันไม่ค่อยดี เมื่อเราไม่สบายเราก็ปิด หูปิดตาซะ แต่ความที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับครูอะ ใช่ไหมลูก พออยู่กับครูเนี่ย ครูยังบอกได้ขณะที่ครูนอนตะแคง ครูยังบอก ไม่ใช่ บอกให้เท้าซ้าย
อืม
แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนี้
ครับ
อืม
เฮ้ย เพลงที่แกเปิดอะมันใช่แน่เหรอ ชื่อเพลงนี้แน่เหรอ
ครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนจะมาต่อท่ารำตอนนี้ฉันไม่สบาย เอางี้ ลองท่องบทให้ฟังสิ
อืม
ท่องไม่ได้กลับไปก่อน
อื
จบ เพราะแสดงว่าไม่เป็นไรแม่ขาเดี๋ยวหนูเปิด อันนั้นเธอก็ไปเรียนกับวิดีโอสิ เธอก็ไปเรียนกับเทคโนโลยีสิ แล้วก็ยกมือไหว้เขาหนูสำเร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
ฉันก็ไปเซ็นให้เธอ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เนี่ยคือในสิ่งที่บอกเลยว่า เราเป็นคนแก่เราจู้จี้เราอยากให้เด็กดำเนินกันแต่เราก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างไง
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันโลกทัศน์มันเปิดกว้าง
ครับ
ถ้าเราถาม เอ๊ะ เด็กของเราสถาบันนี่แหละ
อืมอืม
เออฝ่ายศิลปินนี่แหละ แม่ก็กดโทรศัพท์โทรอ่ะเดี๋ยวส่งไลน์ให้ แม่คะ แม่เล่นไลน์เป็นเหรอ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ มาถามอย่างนี้ มันขึ้นสิ ครูขึ้นเลย บอก เอาอย่างนี้ แกเอามือมาให้ฉันดูสิ ทำไมอะแม่ แกมีนิ้วเท่าไหร่ นับสิ หนูมีสิบอ่ะแล้วเท้ามีเท่าไหร่ หนูก็มีสิบ
อ๋อ
แล้วรวมกันไหมล่ะยี่สิบนี่ไงฉันก็สิบยี่สิบชั่วโมงเท่าแกไงแล้วฉันต้องเก่งแกเพราะฉันเนี่ย หัวหงอกก่อนแกแต่ฉันยอมได้ไง แล้วแกจะไม่แม่แกจะสอนแม่เนี่ยที่หลังให้รู้นะลูก แม่จ๋าถ้าแม่จะให้ง่ายแม่คีย์เข้าไปตรงนี้สิ
อืม
แล้วต่างฝ่ายต่างแลกความรู้กันไม่ใช่ เล่นเป็นเหรอ ไม่ได้ลูก ถึงได้บอกเราต้องเป็นครูที่จูงเดินจูงเข้าไป
ครับ
ไม่ใช่เออจูงแม่หน่อยไม่ไหวแล้ว
อืม
อันนี้คืออ่านมายังไง อ่านไม่เป็นกลับไปบ้านถามลูกชาย
ครับ
ไม่เข้าใจคำภาษาอังกฤษอันนี้
อืม
เมื่อก่อนนี้จะมีดิกชันนารี ของอาจารย์มานิตชุมสาย
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีหาไม่ได้ไง
ครับ
ครับ
เออ ก็ต้องกดถามหน่อย เนี่ยลูกคือมันเป็นสิ่งที่ถึงได้เกิด เกิดไอเดียทำอันนี้ขึ้นมาว่า
อืม
ทำยังไงเงินเขาจะเป็นประโยชน์
ครับ
ถึงได้บอกว่า
อ๋อ
ถ้าแม่พูดคนเดียว พูดคนเดียวอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับคน อยากจะพูดอยากจะเพ้ออะไร แต่ถ้าต้องเชิญหนูมาเนี่ยหนูจะได้รู้ว่า อี พี หนึ่งเนี่ยทำไมแม่ถึงจะตั้งชื่ออย่างนี้
อืม
ที่จะให้หนูไปดูว่า
อ๋อครับครับ
ลองดูนะว่าจะสัมมนาเนี่ยตามรายอย่างเงี้ยแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
คือคือแม่ครับคือที่เราทำ อี พี หนึ่ง อี พี อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวท่านผู้ชมมันก็จะได้พบใช่ไหมแม่
จ้า
คือแม่เนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาหน้าศิลปะการแสดงละคร
ใช่ลูก
อืม
ละครไทยละครละครตัวนางใช่ไหมแม่ตอนนี้ละครเนี่ยเอ่อของแม่เนี่ยศิลปะเอ่อหน้าด้านนาฏศิลป์เนี่ยเป็นมาจากราชสำนัก
อืม ใช่
แม่ตอนขณะนี้แม่ปฏิบัติหน้าที่การสอนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ใช่ลูก จ้า
กระทรวงวัฒนธรรมนะแม่นะ
ใช่ลูก
ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยขออนุญาตแม่เชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนผู้ที่สนใจ
จ้า จ้า
เอ่อใครที่มีบุตรหลานสนใจหรือนักเรียนที่สนใจที่จบประถมศึกษาปีที่หก นะครับ มาสมัครได้ที่ใบหน้าสิทธิ์ก็จะมาพบกับ แม่เล็กของเราซึ่งเป็นศิลปินในดวงใจของหลายหลายๆคนหลายๆท่านและแม่เล็กนี่ก็จะเดี๋ยวจะในโครงการนี้แม่เล็กเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปล่อยของที่
นานี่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 นา นาสมา ทางโคน โยนกระแส ออกอ่อนแอแผ่ความรู้ สู่สร้างสรรค์ เชื่อโค มาบีทา เหยียบกัน มารวมกันอ่อนแอ คลาย ระทม กรมส่งเสริม กองทุน ท่านหนุนสร้างตามรอยทางทางโคนไว้สร้าง สม พบแม่ เล็ก รัจนา มา อบรม เชิญพี่ลมสวนกระแส เฮฮา กัน ก็ประตูเนี่ยจะไม่แง้มละ
อ๋อ เอาจะเปิดเลยใช่ไหมแม่
จะเปิดเลยแต่เปิดแบบยังไงเปิดแบบประตูกลถ้าเราอ้าหมดเนี่ย
อ๋อ
เราก็เสียเชิง
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า ประตูกลมันจะมีอ้ามี
ใช่
อืม
ซ้ายมีขวาอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่แต่ว่าขนาดเนี้ยอายุก็
เออเรียก
เท่าไหร่แล้วล่ะ เลขอะไรแล้ว
แปดสิบเอ็ดแล้วจ้ะ
อ่าผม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 อุตส่าห์ยังไม่พูดเชียร์
นั่นโห แปดสิบเอ็ด
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังจะรู้ในเรื่องของสื่อไอทีเรื่องของอะไรทัน
สบายมาก
อืม
สมัยมีเขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่น่าเอาสมองไปศึกษาว่าทำไมถึงอายุแปดสิบเอ็ดเนี่ยสามารถใช้โทรศัพท์ใช้สื่อไอทีได้เป็นอย่างดีเซลล์สมองเยี่ยม
เอาสิ ก็ขอบคุณลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดว่ายกยอเยินยอเดี๋ยวคนอื่นจะมาบอกโอ้ทำไมมายกยอเยินยอเงี้ยคือพูดจากที่ว่าเราสนิทสนมใกล้ชิดแล้วก็
ครับใช่
สื่อสารกันเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดจะมาพบกันไม่ได้ขณะนี้ยังเนี่ยแม่บอกว่าเออเธอมาช่วยฉันหน่อยนะเรื่องของงานอ่าเนี่ยโครงการเนี้ยผมยังบอกแหมไอเราก็เออยังไงดีวะแต่ความด้วยอันมาดับแรกเลยคือเราเกรงใจกันเพราะว่าเคยลุยไหนลุยกันโขนพระราชทานดึกดื่นค่ำคืน
ใช่ ยังอยู่ด้วยกัน
ครับ
ยังอยู่ด้วยกันกินอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันบางทีก็เถียงกันบ้างอะไรกันบ้างในเรื่องของท่ารำท่ารำคือเถียงเรื่องอะไรมาผมก็ไม่เป็นหรอกท่ารำไม่ได้เก่งอะไรหนาแต่พอจะรู้ว่ามีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรเยอะแยะแต่ว่าเธอก็บอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้อีกนิดนึงเก็บไว้มั่งอะไรหน่อยหนึ่งคราวเนี้ย
อืม
จะมาหลุดตรงนี้แหละครับ ก็ไงก็เดี๋ยวคือขอเชิญชม ในเรื่องของที่ว่า อี พี ที่หนึ่งเลย อี พี ที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องของอะไร ก็สุดแท้แต่แม่กันแล้วกันว่าแม่จะพูดถึงเรื่องอะไรแม่เอาเอาให้แม่เป็นคนบอกเองดีกว่าว่า อี พี ที่หนึ่งอ่ะแม่จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ดีไหมฮะคุณครูครับ
เดี๋ยว
เอ่อ
เพราะฉะนั้น
ทุนจำได้ไหมที่พี่คุยอ่ะ
เดี๋ยว ครับ ครับ
อี พี ที่หนึ่งคืออะไร
ดีที่
ครับคุณครูครับ
ดีหนึ่งที่เห็นแม่เออเออ
ลุกอะไร
ฮะ
อะไรที่แม่ก็ใช้ครับลุกนั่งเออ
ลุกนั่ง
อ๋อลุกนั่งเอ้าก็ทำไมก็ก็คือนี่ไงลุกปุ๊บใช่ไหมฮะ
ลุกนั่งเขามีไม่ใช่ลุกนั่งอย่างนั้นแม่ไม่
อ่า
แล้วก็นั่งลงไป
ทีนี้แม่ก็ใช้ลุกนั่งก็มีอะไรเดี๋ยวที่
เออมีอะไรอีก
ครับ
อย่าหัวเราะกระซิบบอกหน่อยลุกนั่งตั้งไข่
เออ อะไรครับ โอ้โหตั้งไข่
อ้าว
อืม
ตั้งไข่คือยังไงอะแม่เอาไข่ขึ้นมาแล้วก็มาตั้งหรือว่าไง
ไม่ไม่ เออ ไม่ แค่
ไม่ใช่ก็ได้ต้มไข่อะสิ
แค่แค่ตั้งชื่อ
อ๋อ
อืม
ผมก็ในความรู้สึกผมก็ไม่เห็นน่าจะแปลกเลยลุกนั่งแต่มันทีนี้มันจะ
ใช่
ไม่
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับนาฏศิลป์ยังไงอ่ะ
ไอ้นาฏศิลป์ได้ยังไงเนี่ย
มันเกี่ยวสิหนู
อ๋อ
เออลุกนั่งกับมันเกี่ยวยังไงฮะ
คือ ทำไมอ่ะ ทำไมเนี่ย ถึงได้คิดคำนี้ขึ้นมา
ครับ
ความจริงแก้พวกเนี้ย ก่อนจะเขียนส่งเขาเนี่ย
ครับ
แก้มาเนี่ยเป็นอาทิตย์นะ ไม่ถูกใจ ไม่หลับไม่นอนเลย
ครับ
เขียนหมดที่นอน ไม่เอา ไม่เอา เออ เอาอย่างนี้ แล้วก็คุยโทรไปคุยกับ เอ่อ โหน่งอะค่ะ
ครับ
โหน่งก็บอก
อาจารย์ดรไพโรจน์นะครับครับ
ใช่โหน่งก็บอกแม่ หนูว่านี้ไม่ดี อีโหน่งก็ตั้งมา
ครับ
บอกโหน่งชื่อแกเหมือนลิเกฉันไม่เอาหรอก
อืม
โอ้โห
ก็บอก อ้าว แล้วแม่ตั้งเอง เออ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาแกมาหน่อย แม่ก็เลยคิดว่า ตอนเราเกิดมา
ครับ
ใช่ไหมลูก
ครับ
ตอนเราเกิดมา แม่เลี้ยงเรามา ธรรมชาติเราเนี่ย สามเดือนทำยังไง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จนขวบหนึ่ง กว่าจะยงโย่ยงหยกได้
อ๋อ
กว่าจะคลานได้ล้มไปแล้วลุกขึ้น กว่าจะตั้ง ก็เลยคำว่าตั้งไข่
อ๋อก็คือว่าไอการที่แม่กำลังพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเด็กที่คลอดออกมาแล้วก็เอ่อเลี้ยงดูกันขึ้นมาจากที่ว่านอนแล้วก็ค่อยๆ
อ่า
พัฒนาไป
พัฒนาการ
พัฒนาขึ้นมา
เรื่อยๆใช่ไหมจนจะมาตั้งได้ว่างั้นเถอะถูกไหมครับ
แม่ก็เลยให้มีคำซ่อนในนั้นอยู่ ถ้าคิดแล้วไม่ใช่สนุกนะลูก
อืม ครับ
อืม
มีคำซ่อนว่า ต้องไม่ลืมพระคุณ
อ๋อ
อ๋อ
ใจตั้งไว้ว่าเมื่อเราจะตั้ง ภาษาไทยอันนี้ขึ้นมาเนี่ย ตั้งเพื่อให้คนฉงน ตั้งเพื่อเชิญชวน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
คืออุปนิสัยเนี่ยเด็กๆจะรู้ว่าอุปนิสัยครูเล็ก
ครับ
ไม่ค่อยได้พูดอะไรที่มัน จะพูดแบบเป็นกลอน จะพูดแบบกันนะกันไหนอะไรนิดๆหน่อยๆ เราก็ต้องแฝงอันนี้ไว้ว่าลุกนั่งตั้งไข่ กว่าจะลุกนั่งตั้งไข่มาได้เราใช้เวลาพ่อแม่กว่าจะ
อ๋อ
อืม
เลี้ยงเรามา
อ๋อ
เมื่อเราย่างเข้ามาโรงเรียนนาฏศิลป์คือคำนี้
อืม เนี่ย
อืม
เออผมก็ตกเอ๊ะทำไมลุกนั่งตั้งไข่ก็เห็นด้วยอ๋อท่าน
เออถูก
คุณเล็กมีวิธีคิดด้วย
ใช่มันมีเออมีมีมุมนองอ่ะ
ทำให้ ชื่อคนเราเกิดมาชื่อสำคัญเอออันนี้
ถูกต้อง
อืม
ทำให้สนใจผมถึงสนใจทำไมใช้ชื่อลุกนั่งตั้งไข่มาเกี่ยวอะไรกันนั่นสิผมต้องมีวิธีแฝงเปรียบเทียบเหมือน
ต้องถูกอืม ใช่ ใช่ครับ ครับ มีมีอ่า
แฝงจะ
เด็กที่เราโต
เปรียบเทียบ
แฝงเพราะว่า
ให้ให้ทุกคนในในทุกคนที่ความเกิดความสนใจเนี่ยมองเห็นภาพ
เออ เดี๋ยว เออเออ
ใช่
อ่ามองเห็นภาพเพราะทุกคนจะต้องลุกนั่งตั้งไข่ทั้งนั้นแหละอย่างที่แม่พูดว่าเกิดมาไงถูกไหมครับอะไร
เออ
ใช่เกิด
อย่างเงี้ยฮะ
เออ
มาแล้วใครคงคิดว่าแม่คงมาบอกพ่อแม่ฉันสอนยังไงกว่าจะอึจะฉี่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อครับครับ
ว่าเออ
ไม่ใช่
เออ
เราเหมือนกับให้เขารู้
ครับ
ว่าคุณกว่าจะเกิดมาเป็นคนนะ
ครับ
อืม
กว่าจะตั้งมือได้กว่าจะดัดมือได้กว่าจะจีบได้
ครับ อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
ก็เหมือนชีวิต
อ๋อ
โอ้
ของเด็กอะ
ครับ
ยงโย่ยงหยกเนี่ยจำได้เลย
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
ครับ
คุณพ่อ
แล้ว
ครับเข้าใจแล้ว
เนี่ย พ่อเนี่ยในหลีเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนตลกมากตอนที่แม่เลี้ยงลูกก็มาเนี่ย
ครับ
อืม
เลี้ยงลูกชายมาเนี่ยลูกชายเขาก็ตั้งอย่างเงี้ยนะตั้ง คุณตาเขาร้องกี่ดำยกคุกกี่ดำยาวเอ้ากี่ดำยาวอย่างจงอย่างจง
อ๋อ
กี่ดำยก พ่อนี่เป็นคนที่มีอะไรที่ร้องแบบสนุกแล้วแม่ก็จำเวลาแกร้องแกอะไรเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกเวลาเราจะเล่าเรื่องอะไรเออเราเอาอันนี้มาใส่เราเอาอันนี้มาใส่
แม่ ใช่ อ๋อ
อืม
เพิ่มอรรถรส
ครับ
มันก็ทำให้ความชราในตัวเองเนี่ย
อืม
ก็แสดง
ไม่มีใครมอง
ก็แสดงว่าขอโทษนะครับเอ่อคุณพ่อของคุณแม่เนี่ยก็เป็นศิลปินด้วยใช่ไหมค้รับแม่ถึงได้ซึมซับอะไรต่ออะไรต่างๆมาเลย
โอ ใช่ แหมไม่ซึมซับเราไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบเหรอครับ <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบเออ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ครับอืม
เออ
ชอบอย่างเดียวนั่งพิมพ์ดีด
เออ
อ๋อ
ก่อนนี้เด็กอะ
อ๋อครับครับ
เด็กอะ
ครับ
รู้สึกก็แก๊กก็แก๊กพอแม่อยู่อะไรถนนสามอยู่ตรงไปรษณีย์กะ
อ๋อ อืมได้ยินเสียง
อีพวกที่เขานั่งออฟฟิศก็แก๊กก็แก๊กพิมพ์
เออ
อ๋อ
ดีดนะ
อ๋อ
วหกดเอกอาสวเราก็จิ้มจิ้ม
อืม
ใช่
จิ้มเนี่ยจะโอ้อีกหน่อยเราเรียนเสร็จเรามาเป็นอย่างนี้เราไม่รู้จักคำว่าเสมียน
ครับ
ครับ
มาพอเราเรียนอีกระดับหนึ่งไม่เอาแล้ว คนนี้เป็นทนายอยู่ข้างบ้าน
อืม
อู้เดี๋ยวเดียวเขาให้ตังค์ให้ตังค์เป็นทนายดีกว่า
อืม
อืม
คือชีวิตมันฝันไปเรื่อยอะ
ครับ
จนถ้ามาจุดจบอยู่ตรงนี้ลูก
อืม
แต่คำที่ลูกบอกว่าแม่เนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับ
แม่คือครูธรรมดาศิลปินแห่งชาติเนี่ย คือมงที่เขามาสวมให้เรา
ครับ
แต่คนที่ได้รับเนี่ยคือพ่อแม่
ครับ
และคนที่ได้รับอีกคนหนึ่งคือเจริญจิตภัทรเสวี กับบรรดาคุณครูที่ท่านไปแล้วท่านไม่ได้อะไรเลย
อืม
ครับอืม
และเราก็คือเล็กเราก็คือรัจนาก็จะอยู่กับทุกคนได้
อืม
ครับ
ถ้าเรามามัวอย่างนี้ ไปนั่งอย่างเงี้ยแม่เก็บเลยนะเหรียญศิลปินแห่งชาติเนี่ยเก็บลูกหนึ่งมันเป็นทอง
ครับ
กลัวมันหักมันหายไม่จะเก็บเพื่ออะไร
อ๋อ
กลัว
ยิ่งยิ่ง
กลัวเป็นทอง
กลัวกลัว
ยิ่งยิ่ง
เป็น
ยิ่ง
กลัวสิ่ง
ทอง
ยิ่ง
สำคัญคือตรงนี้
ยิ่ง
ใช่
ด้วยกลัวหาย
ยิ่ง ยิ่งยิ่งตอนนี้อยากย้ำกูให้ระวัง
เออ เพราะทองมันขึ้นทองมันแพง
โอ้ดีขยายหลังวัง
ใช่ทองมันแพงนี่ไง
ครับ ครับเออแต่ก็เป็นโอ้โหเป็นเกียรติมากครับ
ใช่
โอ้แหมมันเป็นเกียรติที่สุดในชีวิต
เออเกียรติเกียรติเกียรติมากครับ นะครับเป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติที่สุดเลยวันนั้นเป็นวันที่มีเกียรติมากแต่เหมือนนางฟ้าตกสวรรค์นะ
ครับ ครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
โอ้เขามีรถหวอนำเลย
อืม
เออ
นำเข้าไปในวัง
อ๋อเหรอฮะ
ไปรับพระราชทาน
ครับ
พอขากลับมาเข้าไปในฮอลล์โอ้โหคนดูปรบมือเล่นสนุกสนาน
อ๋อ
วันนั้นไม่มีความเหนื่อยเลยจำได้คุณหยอยไป
จำได้จำได้
เออ
ไป
จำได้
อ๋อ
จะรับไปทานข้าวต้ม
จำได้
แต่หมดสภาพลูกเพราะไม่ได้ทำแล้วมันช็อกอะ
ครับ
ครับ
อู้นอนจะหมดสภาพ
เพราะว่าวันนั้นน่ะเมาไม่ใช่ผมเมานะครับคุณครูแม่เล็กเมาอยู่กลางเวทีเพราะอะไรรู้ไหมครับก็เล่นเมลีขี้
อ้าว
เล่นเมลี
เมาไงครับซึ่งเป็นบทเอกบท
อ๋อ ผมก็ตั้ง
บทเอกบทเด่นของของท่านเลยนะฮะคุณครูพิทูล
อ๋อ เมาในบทบนเวทีโอ้โหผม
ใช่
แต่จะเล่า
ก็นึกเออ
ใช่
ความจริงให้ฟัง
ครับครับ
ใช่
นะ
เออ
นัดกันไว้ปรากฏว่าแตกกระเจิงเพราะว่า
จะได้
ออกมาไม่ได้อะคนล้อมหน้าล้อมหลัง
ออกคนเยอะคนเยอะมากครับคนล้อมหน้าล้อมหลังสัมภาษณ์อะ
แบบ อ่า
เออโอ้
กลับมาถึงบ้าน
สัมภาษณ์แบบ
ดีครับได้รู้งั้นผมผมก็ยังไม่ได้ได้
ก็บ่นกันใหญ่ใช่
ก็ถึงได้บอกว่า
ฟังในจุดนี้ครับดีดี
อ๋อใช่
นางฟ้าตกสวรรค์มา
อ๋อครับ
ใช่
แหมสองวันแรกเดินเชิดเลยโอ้โหคนนั้นก็แย่ปาก คนนั้นก็แย่ปากแต่ทุกคน
โอ้
ใช่
จะพูดคำเดียวว่า ไม่อยากให้ครูรัจนาเนี่ย เล่นตัวเมลีเลย เราก็บอกอ้าวทำไม อยากให้เล่นมั่นมากกว่า เล่นเกศสุริยงมากกว่า
ครับ
อืม
เราก็เลยเออ เออ มีอะไรอะมีมีความรู้สึกว่าทำไมอะเราอยากเล่นงี้ก็เลยบอกว่าที่เลือกเล่นตัวเนี้ยเพราะเราเกิดตรงนี้
อ่าอ๋อ
ทีนี้อ่าทีนี้เราก็จะมาพูดถึง
อ่า
ก็อ่าเออเออ
เออใช่
เกิดตรงนี้
แม่ แม่เออ
เออ
ก็อยากให้พวกลูกๆลองถามว่า
กำลัง
เกิดมายังไง
กำลังจะถาม
เออเออ
เข้ามายังไง
กำลังจะถามอยู่เลย
ยัง
เออ
ตอนแรกไปถามแม่แล้วว่าเออคุณคุณแม่เป็นศิลปินเอ้ยเอ้ยขอโทษอ่าคุณพ่อคุณแม่เป็นศิลปินแล้วคุณแม่ก็ต้องมีแบบว่าความชอบอะไรแม่บอกว่าไม่ชอบเอ๊ะ
ไม่ชอบ
เออ
ไม่ชอบแล้ว
พิมพ์ดีดพิมพ์ดีดแล้วมาได้ยังไงพิมพ์ดีด
พิมพ์ดีชอบพิมพ์ดีชอบเป็นเสมียนเป็นนางเสมียนนั่งเอ่อเก้าเก้าอี้โต๊ะตัวตั้งหลังตรงพิมพ์ดีแต่ทำไมถึงได้มาเป็นศิลปินแห่งชาติวันนี้แม่ช่วยโยนให้ผมฟังหน่อยได้ไหมล่ะ
เออเออ เออ
คือ
เออเออ
แล้วถึงได้ออกมาเป็นเป็นเป็นนางละครที่มีชื่อเสียงเพราะว่าทุกคนที่ฟังทุกคนที่ดูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่ ชื่อเสียหรือชื่อเสียง
เสียงเสียงเสียงอ๋อปิดมันปิดแมสปิดแมสแค่ชื่อเสียงก็ทุกคนจะได้มาย้อนดูว่าเออเฮ้ยเราตั้งใจฝึกนะเราตั้งใจฝึกตั้งใจรำมันจะยากเย็นแสนเข็ญยังไงถ้าเราตั้งใจแล้วมันไม่มีสิ่งใดหรอกที่เราทำไม่สำเร็จนะครับนะฮะคนขอให้ทุกคนที่แบบว่าเออตั้งชอบในละครเอาแค่ชอบเลยนะมีความชอบแล้วก็ใจรักในด้านนาฏศิลป์ไทยดูอย่างแม่แม่เล็กเนี่ยเอามาเป็นเขาเรียกนะไอดอลใช่ไหมใช่ไหมครับคุณครูวันนั้นผมไปดูอ่ะเมรีขี้เมาที่ศูนย์วัฒนธรรมอ่ะโอ้โหเขาเรียนได้ยังไงเขาฝึกมายังไงมันเหมือนกับว่า
เออ พูดให้มันชัดๆหน่อย อืม
เขาคงเมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยผมเผ้าตั้งรัดเกล้าไม่เคยเห็นหรอกตอนนั้นน่ะไอ้ใช้ช้องมันต้องอยู่ข้างหลังใช่ไหมวันนั้นน่ะแม่เขาปัดมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็นั่งไม่รู้เหมือนกันไม่บอกเดี๋ยวให้หาดูกันเอาเองแล้วมันก็เลยแบบว่าทำให้สนใจอะฮะงั้นก็ขอให้แม่ช่วยเล่า
<laughs>
เออ
หน่อยเถอะว่าแม่เข้ามาในในในสู่ในวงการนาฏศิลป์ได้ยังไง
คือ คืออย่างนี้ลูก
แล้วก็
อยากอยากเออ
ฝึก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 ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ประวัติแม่เนี่ยทุกคนก็คงจะเบื่อ
เออ
ครับ
เพราะเล่าซ้ำเล่าซากเล่าแล้วอีก
ครับ
ใครเบื่อก็ปิดหูไปข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งก็ฟังแม่
<laughs>
นะคะ ก่อนที่แม่จะเข้ามาเนี่ย พี่สาวเก่งมากคืออมพร
อ๋อ
พี่อมพรนี่เป็นตัวเอก
อ๋อหมายความว่า
ของโรงเรียนนาฏศิลป์
อ๋อมีพี่สาวที่เข้ามา
อ๋อ
พี่สาว
เรียนแล้ว
อ๋อ
สวยมากขาวอวบ
เรียน อ๋อ ครับ
และเดี๋ยวรูปเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ว่าพี่สาวเนี่ยเป็นด
อ๋อ
อืม
รสา ไอ้ที่ดรสาที่เถียงกันตอนเนี้ย
อืม
ดรสาทรงเครื่องทรงเครื่องเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ที่เถียงกันน่ะ พี่สาวเป็นคนแรก และคนที่เป็น เอ่อ ลุตูบุษนาหรือไงเนี่ย
ตูบุสีนาอ่า
คือพี่ชูวงดุริยปราณีต
อืม
พี่ชูวงนี้เก่งมากอังกฤษ
อ๋อ
พี่อมพรก็เก่ง แต่ถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบเลย
ครับ
เราก็ดูพี่เขาพี่เขาเก่งเขากลับไปถึงบ้าน แต่เขาชักกริดมาก็ทำท่าลอยหน้าลอยตา แกท่องเพลงเพลิงเนี่ย
อืม
บอกมา มาช่วยพี่มาดูสิ เราก็นั่ง
ตอนนั้นแม่ยังไม่เข้านาฏศิลป์ใช่ไหม
ไม่ได้เข้า
อ๋อยังอยู่โรงเรียนข้างนอกอยู่ใช่ไหมยังเด็กอยู่อ๋อครับ
ไม่ได้เข้าเลยยังเด็กอ๋อ พี่อมพรเป็นลูกสาวคนที่ห้า
อ๋อโอเคครับ
พี่น้องมีทั้งหมดห้าเจ็ดคน
นี่ พี่พี่อมพรนี่มีพี่น้องคลายคลานตามกันมาเลย
สี่คนที่สี่ คลานตามกัน
อ๋อ